สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูของสวยๆงามๆกันนะคะ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมาที่ร้านต้นกล้าเกษตรนะคะ อยู่ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีค่ะ
ทุกปีเราจะจัดงานอยู่ครับ
เจ้าของร้านชื่อคุณสำราญนะคะ พี่ๆเพื่อนๆใครจะจัดงานจัดต้นไม้นะคะ เชิญได้เลยนะคะ มีต้นไม้หลากหลายให้เลือกเลยค่ะ มีต้นกล้าน้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวกูจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ค่ะ อันนี้เป็นไม้กระถาง เขาเรียกกระถางอะไรคะ กระถางลอยฟ้า
ไหนครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ไหมคะ
อันอันนี้ก็เป็นต้นกล้าไม้ดอก
เขาเรียกอะไรคะ
ส่วนตรงนั้นก็เป็นไม้ประดับที่เป็นไม้แขวน
อ๋อ คุณสำราญพาดูค่ะ
นี่ก็จะเป็นกล้าพุทธรักษาตระกูลพวกเซาท์แปซิฟิกของญี่ปุ่น
กล้าพุทธรักษา
ซึ่งต้นจะเตี้ย
เสาแปซิฟิกของญี่ปุ่นต้นจะเตี้ยนะคะ สวยมากเลยค่ะพี่เพื่อน เห็นไหมคะ เขียวชอุ่มเลย
ก็จะมีเอ่อพวกกลุ่มไม้ใบ
อันนี้เป็นไม้กระถางนะคะ
แล้วก็พวกโปเซียนนั่นก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เราผสมขึ้นมา
เยอะแยะเลยค่ะ ขายส่งด้วยนะคะ คุณสำราญขายส่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งตามลูกค้าสั่ง
ไม่ไม่ไม่คือมารับแต่ที่ครับ เราไม่ได้ส่ง
อ๋อ พี่ๆเพื่อนๆมารับที่นี่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าของเราเขากล้าส่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูจะลงเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ งามไหมคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีเสียงนก อำเภอเสาไห้นะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ คุณสำราญมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
ศูนย์สามสองห้าครับ
ศูนย์สามสองห้า นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครสนใจต้นไม้ ไม้ประดับ ไม้กระถาง หรือว่าน้องกันนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่คุณบอกเมื่อกี้นะคะ ขอบพระคุณคุณสำราญมากนะคะ แล้วเดี๋ยวกูจะพาไปดูในสวนใหญ่อีกทีนึงค่ะขอบคุณสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ